วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่มหาลัยฮงแดนะครับ วันนี้จะพามากินไส้กรอกเลือดนะครับ ซุนแดนะครับ นี่ป้าชเวนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ป้าเขาก็นั่งมานานแสนนาน ผมบอกป้านะครับ จัดไส้กรอกเลือดหน่อยนะครับ ป้าแกร้านแกขายดีนะ ผมมุดเข้าไปยากมากๆเลย เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ คลุมไว้แบบนี้ ไส้กรอกเลือดก็จะเป็นสีนี้เลยครับ สีออกดำๆนะ ป้าจะหยิบมาหนึ่งขดนะ คล้ายๆไส้กรอกอีสานบ้านเราเหมือนกันนะ ป้าชเวเขาก็จะมาตัดโชว์โชว์โชว์แบบนี้ ผมก็พยายามมุดเข้าไปในร้านให้มันอบอุ่นสักเล็กน้อย ข้างนอกมันหนาวหนาวหนาวนะครับ ป้าก็จะโรยเกลือกับพริกป่นลงไปข้างๆนะครับ แล้วก็จะมาหั่นตับด้วยนะครับ แบบนี้มีตับให้กินด้วยนะ เมนูนี้ครั้งแรกของชีวิตผมเลยนะครับ หยิบมาหนึ่งจานแบบนี้จ่ายไปนะครับ เงินหน้าโดนนะครับ เงินวอน แฮ่อีกแล้วนะ เงินวอนอีกแล้ว ทอนมาจ่ายไป 5,000 วอน ทอนกลับมา 1,000 วอนนะ อ่ะ เห็นผมปากสั่นๆ ป้าบอกเอาน้ำซุปไปกินด้วยหนู ขอบคุณมากครับ ป้ารับมาหนึ่งแก้วนะครับ ด้วยข้างๆมีแต่สาวๆเกาหลีเด็กมหาลัยนะครับ ผมเห็นเขาป้ายๆ อ่ะ ผมก็ป้ายๆเหมือนกันเนี่ย ป้ายๆซีอิ๊วแต้มๆไปแบบนี้ อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซุนเดนะครับ ไส้กรอกเลือดนะครับ เกลือกับพริกป่นสักเล็กน้อย ถ้ามีชูรสคงจะดีนะครับ แบบนี้งาบไปแล้ว โอ้โห มันก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ ไม่แย่นะครับ ต่อไปก็เป็นตับ ป้าชเวหั่นชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะ มางาบไปแล้ว โอ้โห แบบนี้มันเด็ดจริงๆครับนี่